สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับ หลอดไฟที่ ใช้ภายใน ฟาร์มหมูเรา เอามาฝากเพื่อนๆสักหน่อยนะครับวันนี้ ก็เนื่องด้วยเมื่อเมื่อวานนี้ ช่างเขาได้มาทำการเปลี่ยน หลอด ให้เพิ่มอีกสี่หลอดเพื่อนๆ หลังจากที่ มันขาดไปนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆ เดิมทีนะครับเพื่อนๆสำหรับ หลอดไฟ นีออนภายในร้าวเราอ่ะที่ เราใช้ ตั้งแต่เริ่มทำฟาร์มหมูเนาะ ก็มันจะเป็นเป็นหลอดของ เป็นหลอด แอล อี ดี เพื่อนๆเป็นหลอด แอล อี ดี ของ Philips นะครับเพื่อนๆผม เราใช้ตั้งแต่แรก นะครับ แล้วตอนนี้ เรื่องราวมันก็มีอยู่ว่าหลอด แอล อี ดี เนี่ย มันจะผมก็เพิ่งมีความ รู้เมื่อเมื่อวานนี้เอง ได้ทราบว่า มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ เพราะว่าหลอดของฟิลิปเนี่ยกับหลอดที่เราซื้อมาเปลี่ยนใหม่อ่ะ มันจะ มันจะไม่เหมือนกันคือ การเอา ไฟ ไฟเข้า ในหลอดอ่ะเพื่อนๆมันจะไม่ไม่เหมือนกัน ความหมายก็คือของฟิลิปเนี่ยแต่เดิมอ่ะ ที่เราใช้อ่ะ เขาจะเอา เข้าทาง นิวตันเข้า ฝั่งหนึ่งแล้วก็ลายเข้าอีกฝั่งหนึ่ง นะครับส่วน ในแบบใหม่ที่เราซื้อมาเนี่ย มันจะ ทั้งลายกับนิวตัน เข้าฝั่งเดียวกันไปเลย เนาะเนาะแล้วตอนนี้ผมก็ก่อนที่จะเรียกช่างให้มาดูผมก็ซื้อมาเปลี่ยนเอง ผมซื้อมาเปลี่ยนเองแล้ว มันไม่ติดไงเพื่อนๆก็เลยให้ช่างเขามาดูให้เขาก็เลยอธิบายว่า มันจะมีข้อแตกต่างกัน เนาะเผื่อเพื่อนๆจะเอาไป ประยุกต์แก้ไขในฟาร์มตัวเองเนาะเดี๋ยว ผมจะไปเปิดด้าน ตัว ที่เขาแก้ไขอะเผื่อเพื่อนๆได้เอาไป ปรับใช้ด้วยเนาะ เนี่ยครับเพื่อนๆเดิมทีสองขั้วเนี่ย ตอนที่ใช้ฟิลิปอะเพื่อนๆเขาก็จะ มันจะต่อกันอยู่เนาะ แล้ว ตอนนี้เขามาแก้ไขให้ผมก็เลยตัด เพราะว่า เดิมทีใช้ฟิลิปเพื่อนๆ ฟิลิปเขา ลายกับ neutral เข้าคนละขั้วกัน นะครับแต่ว่า มาหลอดไฟ อันใหม่ที่ผมเปลี่ยนน่ะที่ผมซื้อมาเปลี่ยนน่ะสีฟ้าน่ะ เขาใช้ลายกับ neutral เข้าฝั่งเดียวกันเลยเพื่อนๆเขาก็เลยตัดไฟออกไป หนึ่งเส้นเพื่อนๆ ให้มันมาเข้าทางเดียวกันไปเลยเหมือนเดิม เนาะ ก็เลยพันสายนี้เอาไว้ นะ ตอนนี้ข้อแตกต่างที่ช่างเขาบอกผมเอาไว้ตอน ที่เขามาเปลี่ยนนะเนาะผมก็สอบถามว่าทำไมถึง ผมเปลี่ยนเองถึงไม่ติดเขาก็บอกว่า ตัวนี้มันเป็น ในเรื่องของลิขสิทธิ์ การทำหลอดไฟอ่ะเพื่อนๆมันจะมี สัญลักษณ์ตรงนี้อยู่เพื่อนๆเนี่ยเวลาเราจะใช้งานใช่ป่ะ เราก็ต้อง ถ้าเราจะเปลี่ยนครั้งต่อไปอะเราก็จะต้องถ่ายรูปอันเนี้ย ไปให้ทางร้านดู ว่าเราจะใช้หลอดแบบนี้ นะครับเพราะว่าตอนเนี้ย ทั้งแถวนี่จะไม่ใช้หลอดแบบเดียวกันแล้วเพื่อนๆมันจะ ปนมีหลอด ประเภทนี้ปนไปด้วย ปนกับหลอดเดิมที่เป็นของฟิลิปอ่ะเพื่อนๆเพราะว่าบาง ช่วงท้ายๆอ่ะ ท้ายๆหลอดท้ายๆหน่อยยัง ยังไม่ได้รับการเปลี่ยนนะเพื่อนๆยังใช้หลอดแบบเดิมอยู่นะ ก็เลย จุดที่ตัดเนี่ย ก็เลยยังไม่ได้โดนตัด ถ้าเกิดว่าเรา เอาหลอดนี้ไปใส่ก็ใช้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆเราก็ต้องใช้หลอดเดิมเป็นฟิลิป นะครับ เพราะว่า มันจะมี เอ่อเรื่องราวของการออกไฟเข้าไปในขั้ว มันจะใช้คนละแบบกันนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือความรู้ใหม่ที่ผมได้เพิ่ง ได้รู้จากช่างเมื่อวานนี้เอง ก็เลยอยากจะนำเสนอเอาไว้ เพื่อเพื่อนๆจะได้เอาไป ปรับใช้กับฟาร์มของตัวเองดูนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเรื่องราวของ ไฟที่ใช้ภายในฟาร์มหมูเรา เอ่อเป็นหลอด LED เพื่อนๆแต่ว่าเรื่องราวของการเอาไฟเข้าไปในหลอดอ่ะมันจะ ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัย เกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู นะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดูหรือว่าการรักษาพยาบาล หรือดูแลเบื้องต้นนะครับ หรืออุปกรณ์ในการเลี้ยงดู เพื่อนๆก็สามารถที่จะฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับ เพื่อนๆเราถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ